วันนี้มีเรื่องของไอ้ชาติ วันนั้นไปแอ่วบ้านแล้วไปเจอไอ้ชาติ ไอ้ชาติบอกว่าเออทำช่องผีอยู่กะแกก็เลยฝากเรื่องมาเล่าเนาะ สมัยแกเป็นบ่าวเนี่ยไอ้ชาติแกเล่าว่า แกเคยไปเซาะป่าที่หนองห้วยนะแถวบ้านเนาะ ตอนนั้นแกไปกับไอ้นนท์สองคนนะครับ อ่าแถวบ้านนี้เปิ้นจะฮ้องว่าป่าอ้อเนาะถ้าภาษาทางภาคกลางเปิ้นฮ้องว่าดงแขม แต่คนเมืองเฮานี่จะฮ้องว่าดงอ้อ ดงอ้อนี่นะมันจะเป็น น้ำแฉะๆคล้ายๆเป็นหนองแต่ว่าบ่ได้ลึกมากนะแต่จะเข้าไปนี่มันต้องพายเรือเข้าไปเพราะว่ามันหล่มเนาะ ถ้าเดินเข้าไปเนี่ยมันมีโอกาสที่จะจมได้เนาะ อ่าคืนนั่นก็เป็นคืนเดือนมืด ไอ้ชาติกับไอ้นนท์นี่เปิ้นก็ว่าก็จวนกันไปเซาะป่านะ อ่าซึ่ง ดงอ้อที่เนี่ยดงแขมแล้วกันนะ ดงแขมเนี่ย มันบ่ค่อยมีคนไปเท่าใดเนี่ยเปิ้นเคยมีเรื่องเล่าว่าสมัยก่อนเนี่ยมันมีคนเคยหายไปจากดงแขมเนี่ย อืมแล้วก็เลยบ่มีใครกล้าไปเซาะป่าสักเท่าใด แต่ว่าเนื่องจากว่าบ่มีใครไปเซาะป่าเนี่ย มันก็ทำให้ตรงเนี้ยมีป่าเยอะอ่า ตอนนั้นไอ้นนท์กับไอ้ชาติเนี่ย เปิ้นก็ว่าเออเฮาลองไปเซาะป่าที่นี่บ่ เพราะว่าไปมาสักปะตี้ละวางนี่ไปเซาะทางใดก็บ่ค่อยได้เฮาลองไปที่นี่มันก็ถ้าจะบ่มีหยังกะนี่นะเขาก็ว่าอ่ะใส่สักกึบก็ ปากันไปเนาะ ทีนี้แกก็ว่ายเข้าไปในความมืด พอเข้าไปสักกลางป่าแขมนี่นะ ก็เป็นตี้ที่ลึกพอสมควรเนาะแกก็ กลางๆมันก็มีตี้ดอนน่ะแกก็ลงเพื่อจะวางไห่นะ ตั้งตี้เพื่อเขาวางแน่งเนาะอ่าเพื่อจะจับป่านะ ทีนี้ พอไปลงวางแน่ม วางไปสักกำเหมือนได้ยินเสียงจ้อม ไกลๆนะแต่บัดใจสองคนเนี่ยแกก็เงี่ยหูฟังเฮ้ยอย่างวะ นนท์ ไอ้ชายบอกว่านนท์ได้ยินก็จอมอะ นนท์ก็ว่าฮะเสียงป่าโดดอะกะเอ แกก็ว่าเสียงป่าโดดแน่ๆเพราะว่า ป่าโดดนี่มันยิ้มแล้วนี่ป่าถ้าจะนักเนี่ยไอ้นนท์แกก็ว่าโอ้ยคืนนี้นี่ได้ป่านักแน่เนาะแกก็บ่ใส่บ่สนใจต่อใดเนาะแกก็ เซาะป่าต่อนะ พอระหว่างที่แกวางแหน่งเสร็จแล้วเนาะแกก็มา นั่งในเรือรอ รอป่าติดแหน่ง สักพักก็ยินเสียง แหน่งเนี่ยมันสายกลุ่มกลุ่มกลุ่ม นี่แกก็โอ้ป่าใหญ่ป่าใหญ่แกก็รีบไป ดึงแหน่งขึ้นมาดูปรากฏว่า แหน่งเนี่ยมันขาด แกบอกว่าเป็นขาดเป็นห้อยเหมือนเหมือนคนตัดนะ แกก็ว่าโอ้ บัลล่างเป็นป่าใหญ่เหียก้า ระหว่างนั้นนะแกก็ส่องไปในป่าแขม แกปรากฏว่าแกไปเห็นเงาอ่ะเงาอะอย่างแบบมืดๆเหมือนคนอ่ะกำลังอยู่ที่ดอนอ่ะมองเฮาอยู่ แต่ว่าเนื่องจากว่ามันเป็นคืนเดือนมืดเนาะ มันก็หันมาทีเนี่ย ส่วนไอ้นนท์แกก็บอกว่าเฮ้ยชาติ หาว่ามันหมกเปิงเลยเว้ยมันดูแปลกๆมาแน่งก็ปุ๊ดแล้วมันมีไอ้อย่างแปลกๆมีเสียงจ่อมมีเงาอย่างแวบๆเลยอ่ะ ไอ้ชาติก็ว่าใจดีสู้เสือเนาะโอ้บ่มียังก้าอีนะแกก็ว่านะ คือมานี่ยังไม่ได้ป่าสักตัวแต่แกก็บ่อยากให้เสียเที่ยวเนาะ แต่เนื่องจากว่าบรรยากาศมันแปลกๆไงไอ้นนท์แกก็ว่าอันเฮาปิ๊กบ่ไอ้ชาติแกก็เอาสักกำเอาสักกำแต่ระหว่างที่รอ รอป่าแหมกำหนึ่งอ่ะ บังเอิญว่าแกบอกว่าแกหันเหมือนแม่ยิงคนหนึ่งอ่ะยืนอยู่กลางดงแขมอ่ะ เออเป็นแม่ยิงเป็นละอ่อนนะผมยาวเปียกแต่ว่าเห็นอ่ะลางๆอ่ะแต่มันเหมือนละอ่อน ที่แบบว่าผมเปียกน้ำยืนอยู่ที่ดอนกลางดงแขมกำลังยืนมองเลย ยืนมองแต่บ่ขยับเขยื้อนอย่างเลยนะ เออไอ้ชาติกับไอ้นนท์ก็ตกใจอะที่นี่ขนคิงก็ลุกละโอ้ไอ้อย่างล้ำเหลือเนี่ยใครมายืนอยู่เนี่ย ทีนี้ ไอ้ชาติก็เปียแขนไอ้นนท์ว่า เฮ้ยจะไปเข้าไปจะไปเข้าไปไอ้นะ อืม ปรากฏว่าสักกำเนี่ย ไอ้นนท์แกก็ ไอ้ชาติหันไปพอไอ้นนท์โอ้โหแปลว่าไอ้นนท์นี่ตัวแข็งนะตาแข็งเขม็งเลยที่นี่แบบว่าตกใจมากเนาะไอ้ชาติแกก็ เห็นท่าบดีละก็ว่า จะบอกว่าจะปิกแต่ทางใดนั้นปรากฏว่าคนที่ยืนมองแกสองคนน่ะค่อยๆเตียวลงน้ำมาหาเขาสองคนน่ะ อ่า ไอ้ชาติกับไอ้นนท์ก็ใจบดีละโอ้ไอ้อย่างล้ำเหลือเนาะปรากฏว่า ละอ่อนคนนั้นน่ะที่เดินมาหาน่ะมันจมลงไปในน้ำปุ๊บเลย โอ้ไอ้ชาติกับไอ้นนท์ก็ไอ้นนท์นี่คือสติแตกแล้วแปลงตาแข็งแล้วไอ้ชาติก็ โอ้บ่ได้ทีแล้วก็ตบหน้าไอ้นนท์แล้วป๊บไอ้นนท์ไอ้นนท์นี่นะคือแบบเรียกให้ได้สติขึ้นมาแบบช็อกอยู่เลยนะ ระหว่างสองคนเนี่ยกำลังจะพายเรือ ปรากฏว่า คือตื่นเต้นอย่างไรผมโหเรือคว่ำอ่ะ แกบอกเรือคว่ำคว่ำเลยนะ โอ้แล้วก็ ปรากฏว่าเสียงไอ้น้องนี่มันเหมือนซ่าซ่าเข้ามาใกล้ใกล้กันเลยคือบอกฮู้ยังใดสองคนอ่ะโอ้ทีนี้ก็ว่ายน้ำแบบบอกพลิกชีวิตละ อุปกรณ์อะอย่างที่เตรียมมานี่คือบ่เอาอย่างสักอย่างอะเสื้อผ้านี่ถอดว่ายน้ำกันเนาะระหว่างที่แกกำลังว่ายน้ำแกรู้สึกว่า แกบอกว่าเหมือนมีมือมากำขาแกเป็นมือที่เย็นเฉียบเลยนะ เออดึงแกลงไปอะ ปรากฏว่าไอ้นนท์น่ะวิ่งว่ายเข้าฝั่งก่อน ไอ้ชาติเนี่ยจ๊า เพราะแกรู้สึกว่ามีใผบ่ฮู้มาดึงขาแก แกบอกว่าวันนั้นนี่แกจ๋ำแม่นเลยว่าขาแกนี่เย็น บ่ฮู้แกกึ๊ดไปเองนะ แต่รู้สึกว่ามีคนมากำขาแกว่า คือระหว่างนั้นไอ้นนท์ก็ขึ้นไปฝั่งแล้วก็เห็นไอ้ชาติแบบมาบ่ถึงแกก็ใจ๋บ่ดีส่องผ่อมันเปื้อนมีตังใดนะ ปรากฏว่าไอ้ชาติก็ตะโกนว่า เฮ้ย จ้วยหน่อย จ้วยหน่อย หาอยู่เฮ้นะ ไอ้นนท์แกก็ฟั่งลงน้ำไปดึงแขนไอ้ชาติขึ้นมา พอขึ้นมาปุ๊บ ไอ้ชาติบอกว่าขา ขาแกมีฮอยนิ้วมือ มีฮอยมือกำ ซึ่งเย็นมาก เย็นแบบบ่เกยเย็น บ่บ่เกยรู้สึกเย็นขนาดนี้มาก่อน แกสองคนก็บ่อยู่แล้วทีนี้ แล้วก็เลยวิ่งกลับบ้าน แกบอกว่าตั้งแต่นั้นมานะ แกสองคนนะบ่เกยมาตี้นี่แหมเลย แล้วก็ไปเล่าหื้อจาวบ้านฟัง จาวบ้านก็เจื้อพ่องบ่เจื้อพ่องเนาะ อ่า เพราะว่ามันอาจจะเป็นเพราะว่าแกกึ๊บไปก่ออย่างใดบ่อย่างใดเนาะ อันนี้ก็คือเป็นเรื่องเล่า อ่ะ สำหรับใครที่ฟังมาถึงตรงนี้ อ่า สนใจหรือว่าชอบเรื่องเล่านี่ก็กดไลค์กดแชร์ได้เนอะ อ่า เป็นเรื่องเล่าภาษากำเมืองเนาะ อู้กันแบบสบายๆแบบคนเมืองนะครับผม